วันนี้เราจะมาใช้งาน Kling เอ ไอ บนมือถือกัน ขั้นแรกเลยเราไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า Kling เอ ไอ หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้ง เอ ไอ ตัวนี้จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายและก็เร็วขึ้น ทำให้ภาพนิ่งสามารถเคลื่อนไหวได้ อ่าทีนี้พอถึงเวลาแล้วเราก็เปิดเครื่องจะเจอกับคำว่า Kling เอ ไอ แล้วเราก็กด Accept ยอมรับมัน ไปที่ สาม ขีดฝั่งซ้ายมือ เราจะใช้ Gmail สมัคร ล็อกอินเพื่อเข้าไปใช้งาน ล็อกอินครั้งนี้เราจะใช้แบบฟรี เพราะว่ามันจะมีโทเก้นแถมให้เรามา อันนี้เราก็ยอมรับ รอสักแป๊บหนึ่งเห็นไหม เราจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก เขาเรียกอะไรนะ โทเค็น พอถึงหน้านี้เราก็จะเห็นฟังก์ชันของมันมี image to video text to image อะไรอย่างเงี้ย เราค่อยไปเรียนรู้เรื่อยๆกัน แต่วันนี้ผมจะทำแบบ image to video คือใช้ภาพแล้วให้มันกลายเป็นวิดีโอ เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นภาพนิ่ง เป็นทุ่งนาฟ้าครึ้มๆอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมใส่ prompt เข้าไป ทีนี้ปกติ prompt อ่ะผมจะใช้กับ ChatGPT แต่นี้สอนแบบง่ายๆไปก่อน ให้ลองทำดู เห็นไหม จากภาพนิ่งเป็นภาพเมฆเคลื่อนไหว ทีนี้ใครคิดจะสร้างหนังเล่านิทานทำช่องรายได้ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มันก็จะง่ายขึ้นละ ต่อไปคราวหน้าผมจะใช้วิธีนำ prompt จาก ChatGPT มาใส่ใน Kling เอ ไอ เพื่อสร้างรูปกัน